สบายดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้พาทุกคนมาอยู่ที่เดินทางหลวงนะซึ่งตอนนี้เราอยู่บริเวณทางด้านหน้าของ อ่าหอสภาแห่งชาติหลังใหม่เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาทุกคนรอเบิ่ง บรรยากาศ ที่อยู่ในเดินทางหลวงนี่ซึ่งเราจะพาทุกคนเลาะให้มันทั่วเลยเนาะจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าบริเวณหอธรรมสภาแล้วก็จะพาทุกคนไปเบิ่ง บริเวณอ้อมรอบพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วก็นอกจากนั้นจะพาทุกคนไปเบิ่งนี่เนาะ มันมีอันนั้นอยู่นี่เนาะ ธาตุสีขาวอยู่นี่หรือว่าอ่าก็จะฮ้องหยังก็ เป็นอนุสาวรีย์นักรบนิรนามเนาะ เดี๋ยวเรามารอเบิ่งนำกันซึ่งมื้อนี้เราจะพาทุกคนรอเบิ่ง อ่า เราสิพาทุกคนขี่รถถีบเนาะเลาะอ้อมนี่แหละเดินนี่จะพาเบิ่ง ผู้คนที่ก็จะมาออกกำลังกายก็จะเป็น อ่าบรรยากาศยามแลงนะทุกคนเรา มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เด้เนาะเป็นตอนแลงของมื้ออาทิตย์วันที่สี่กันยายนนั่นเองเนาะ เราก็เลยว่าถือโอกาส มาอัปเดตให้ทุกคนได้ได้เห็นนำกันว่าปัจจุบันนี้ หอสภาแห่งชาติหลังใหม่สภาพเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเลาะให้มันทั่วเนาะ ซึ่งตอนนี้น่าจะเวลาประมาณอ่า เวลาประมาณ หกโมงยังแล้วเนาะประมาณเจ็ดโมงน่าจะไต่ไฟน่าจะไต่ไฟเวลาไต่ไฟจะงามหลายสำหรับหอสภาแห่งชาติเพราะมันจะมีดอกไฟประดับประดาเพิ่นเนาะ อันนี้ จะเป็นหอสภาแห่งชาติเนาะ นี่เพิ่นติดป้ายแล้วเป็นเอ่อ บริษัทเวียดที่มาเฮ็ดให้เนาะ <coughs> เราจะพาทุกคน เนาะเราจะพาทุกคนเลาะไปฮอดพู้นแหละบริเวณวงเวียนสี่ร้อยห้าสิบปีแล้ว จึงจะพาทุกคนขี่รถเลาะกลับมาไปเบิ่งอ่า อนุสาวรีย์นักรบนิรนามแล้วนอกจากนั้นจะ พาไปเบิ่ง หอธรรมสภาแล้วก็ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ <laughs> อันนี้มาฮอดแล้วทุกคน วงเวียนสี่ร้อยห้าสิบปีเนาะจะอยู่นี่ ตอนนี้ตะเวนกำลังสิตกเลย กำลังงามๆทุกคน เวลาประมาณหกโมงหยัง นี่ วงเวียนสี่ร้อยห้าสิบปีเวลาเพิ่นเปิดไฟจะงามหลายเด้ นี่เป็นวงเวียนใหญ่อยู่นี่นึง แต่ตอนสวยนี่จะบ่งามปานใดแต่ถ้าเพิ่นไต่ไฟยามแลงนี่โคตรงามเลยทุกคน งามหลาย น่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นหอพิพิธภัณฑ์ของตำรวจเนาะตอนนี้จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์ของ อ่าทหารเนาะพี่ๆๆๆไปเอาเราต่อ อุ้ยพอดีพอดีรถต้นนะลงฟุตบาทกันนะเอคลิปมีคลิปหนึ่งที่เราเปิดคลิปอยู่หอประชุมแห่งชาติแล้วเราพาทุกคนมาฮอดนี่นี่เราพาทุกคนมาฮอดบริเวณนั่นแหละทางด้านข้างของอันหอสภาแห่งชาติท่านเนาะพากระปิดเพราะว่าเอามาตอนนั้นมันมืดแล้ว ตอนนี้มันคันสิว่าก็ยังสวยอยู่ก็เจ้ายังบ่ทันได้เริ่มตั้งอันนั้นเนาะนี่นี่อาเช่นว่าก็จะมีเป็นกลุ่มที่ว่าเขาเจ้ามาออกกำลังกายยามแลงหรือว่าเขาเจ้าเต้นฮอยก็เต้นแอโรบิก <laughs> เต้นแอโรบิกประมาณนี้แหละเขาจะเต้นอยู่นี่ก็จะมีเป็นกลุ่มให้กลุ่มมันจักหน่อยก็จะก็เริ่มมีรถเป็นรถตู้เอาตู้ลำโพงมาลงเนาะก็จะมีห้องการคุ้มครองตอนนี้ส่วนสาธารณะอ่าส่วนสาธารณะจะค่อนข้างว่ากว้างหลายช่วงนี้ก็ยังเริ่มหอบแล้ว อันนี้คนยังบ่หลายเลยทุกคน เพราะว่าช่วงที่เราเริ่มมา คือเอามาฮอดเมื่อกี้เขาจอดรถทางใจกลางมันอ่ามีแต่คันเดียว แต่ว่าปัจจุบันนี้เริ่มแล้วนะ ผ่านมาประมาณสิบห้านาที รถเริ่มเต็มละพออยู่ในช่วงที่ก็จะกำลังมา บริเวณนี้จะเป็นบริเวณทางเข้า ทางเข้าจะเข้ามาบนนี้เลย ทางง่ายๆเข้ามานี่ เข้าบนเครื่องตนาหอสภาแห่งชาติเลยหลังไม้นี่เลย เออ ก็จะมีงานขายน้ำแน่นอนเนาะสถานที่ออกกำลังกายก็จะมีมันขายน้ำขายในกินนี่เป็นหานกินลูกชิ้นหานตำ
หมอยแม่ฟองอยู่อ่ะ
ไปเด็กน้อยก็ออกกำลังกายเนาะตอนนี้จะเป็นอ่าอนุสาวรีย์นักรบนิรนามเนาะทุกคน ประเทศชาติจารึกบุญคุณคนเขียนแท้เนาะจะเป็นประธานใหญ่ๆอยู่นี่เนาะซึ่งแต่ละปีวันสำคัญของชาติมันจะมีการจัดพิธีแบบเอิ้นว่าเป็นการจารึกบุญคุณแสดงความบุญคุณต่อนักรบผู้ที่ต่อสู้กู้ชาติเนาะโอเคไปต่อวันนี้ไปหอธรรมสภาที่เราเห็นพูดเถอะทุกคนหลังใหญ่ๆจอมงามๆคือพระราชวังหมดแหละอันนั้นจะเป็นหอธรรมสภานะครับจะอยู่ด้านข้างของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลย เฮ้อ ต้องพยายามฝึกจิตใจเราเรามีปัญหาเรื่องหายใจเด้อทุกคนเนาะก็เลยว่า พยายามที่ที่ออกกำลังกายยามแลงเนาะ นี่จะเป็นหอธรรมสภา วันนี้มา พาลูกมาแล่นมา <laughs> คิวที่ ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม <laughs> เดินเดินได้ออกบ้านเพิ่นก็ดีใจ ทางนั้นนี่จะเป็น ตลาดเนาะทุกคนจะเป็นตลาดท่าหลวงแต่ว่าเป็นตลาดที่มีแนวกิน หลายที่สุดเลยแหละตลาดเนาะ จะมีโอกาสอาจจะไปถ่ายเบิ่งแต่ว่า คลิปนี้เอาเร่งก่อน คลิปค่อนข้างยาวเลยเนาะ จะบ่ให้คลิปมันยาวเกินไป โอ้คนเริ่มมาหลายแล้วเมื่อกี้เข้ามาบ่ทันมีคนหลายปานใดเลย เที่ยววันย่างมาเด้บ่ แถวบ้านใกล้เคียงล่ะค่อยอยู่ไกลก็เอารถมาพาครอบครัวมาเล่นมาเที่ยว ตอนนี้อยู่ที่ ทางเขาพระธาตุหลวงอู้คนหลายทุกคนอยู่พี่ เพราะโดยปกติแล้ววัน อ่า เสาร์อาทิตย์วันนี้คนจะหลายอยู่แล้วนักท่องเที่ยวเนาะ โอ้โหเวียดบ่นี่ อันนี้ คือพระธาตุหลวงเวียงจันทน์จะมีทีมเนาะ มาได้ไอที่เพิ่น มารับจ้างถ่ายรูป เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาค่อนข้างหลายแล้วเนาะ ก็จะมี บรรดาช่างถ่ายรูปมา รับจ้างถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นแบบปริ้นให้เลยนะถ่ายปุ๊บปริ้นให้ปั๊บแล้วได้เป็นใบกลับบ้าน อย่างนี้ เพื่อเก็บเป็นที่ระลึกของใครหลายๆคน เดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้าไปเบิ่ง หอธรรมสภาเขาจะพาทุกคนขี่ไปเบิ่งใกล้ๆแล้วก็กลับซื่อๆเด้อทุกคนบ่ได้ เข้าทางนั้นแน่เพราะว่า บ่บ่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปิดให้เข้าแล้วบ่แต่ว่าแน่นอนให้แหล้วนอกโมงการแล้วเพิ่นบ่ให้เข้า ปิดสี่โมงประมาณนี้แต่ว่า เราก็ยังบ่แน่ใจว่าในช่วงตอนสายมันเพิ่นเปิดให้เข้าบ่ งามหลายทุกคน <coughs> โอ้เมื่อย จะคล้ายๆกับอ่านี่ก็ พระราชวังเก่าที่อยู่หลวงพระบางแต่ว่าตอนนี้ จะเป็นที่อ่าตึกที่สร้างหลังเนาะจะ อาจสิว่าก็งามกว่าใหญ่กว่า มันสร้างสร้างมาตามหลังอะเด้ ก็สิว่าก็สถาปัตยกรรมยุคใหม่ เนาะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่นเอามาสร้างก็ถือว่าเป็น ในยุคที่ทันสมัยแล้ว บริเวณ ที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้จะเป็น วัดธาตุหลวงเหนือเนาะโอ้ทุกคนเราลืมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเลาะไปเบิ่งเลยมันมีอ่าวัดธาตุหลวงใต้อาจจะมีนั่นเนาะ บริเวณนั้นจะเป็นวัดธาตุหลวงใต้ข้างธาตุหลวงเลย มันจะมีอ่าเป็นพระนอนองค์ใหญ่ๆหันองค์หนึ่ง ร่มเย็นนี่มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่นี่ ฮ่าฮ่าอืมเย็นดีทุกคน บรรยากาศ เย็น ลมพัดเย็นดี ขี่รถถีบไป เอ๊ะให้นักท่องเที่ยวทุกคน นักท่องเที่ยวต่างประเทศค่อนข้างหลายเลย แต่ส่วนส่วนหลายจะรู้สึกว่ามีจีนกับอาไทยเนาะคนจีนกับคนไทยค่อนข้างหลาย นี่ อันนี้เป็นเฮือน เฮือนในยุคเก่ายุคโบราณเนาะบ้านเราเคยมี ในช่วงสิบปีหลังเคยมีแบบนี้คือเฮือนแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหม้างทุบหม้างแล้วก็เฮ็ดเฮือนซีเมนต์หมดละจะบอกว่าบอกว่าเขาเบิ่งเขาเคยขายแล้วบ่เลยนะอ่าอันนี้จะเป็นทางด้านของบ้านอ่าท่าหลวงแล้วบ้านเวียงเจริญเนาะ นี่ ออกไปตามทางเส้นนี้จะไปซอดใส่บ้านเวียงเจริญเลย มันก็จะมี อันนี้เนาะเป็นหยังเกาะบ่อนเอ่อสิ่งสถิตขององค์ปู่ศรีสัตนาคก็จะว่าเนาะนะมีรูปปั้นพญานาคอยู่นี่ โอ้เพิ่นเขียนใส่ว่าวังปู่ศรีสัตนาค จะมีเป็นคล้ายๆอ่าเป็นหลุมหรือว่าเป็นน้ำสร้างอยู่หั้นเนาะมีคนขายเครื่องเครื่องที่ระลึกเพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วก็เลยว่ามีร้านขายเครื่องค่อนข้างหลายตะเวนใกล้สิตกแล้วอุ้ยเห็นบ่ทุกคนมีพระองค์ใหญ่อยู่นี่องค์หนึ่งเดี๋ยวเราต้องซอกบ่อนจอดรถถีบที่มันปลอดภัยก็เพราะว่า อยู่ดีที่จอดอยู่นอกเข้าไปนี่ออกมานี่รถถีบเสียแล้วนี่ <laughs> โอ้มีทางเข้าอยู่นี่ วัดพระหลวงใต้นี้คนถึงจะมาใส่บาตรหรือมาเอ่อมาก็ตักบาตรมาส่งพระในยามสงกรานต์ค่อนข้างหลายโอ้โหเดี๋ยวจอดนี่เลยเดี๋ยวขึ้นไปถึงยันมันเบาก่อนอันนี้มันวัดธาตุหลวงใต้เนาะพระองค์ใหญ่ๆอยู่นี่หมุนไปด้านนั้นก็เป็นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะอันนี้เป็นซิมน่าจะเป็นซิมคนใหญ่ๆเลยจะรู้สึกว่าวัดธาตุหลวงใต้นี่จะใหญ่กว่าอ่าวัดธาตุหลวงเหนือเนาะจะอยู่คนละฟากเนาะก็คือบริเวณที่อยู่นี่มีพระองค์ใหญ่อยู่นี่จะเป็นวัดธาตุหลวงใต้หลับไปทางทิศเหนือจะมีอ่าเป็นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ข้ามไปทางด้านหลังที่เรายืนอยู่ตอนนี้จะเป็นอ่าวัดธาตุหลวงเหนือเนาะก็คืออยู่ใกล้ๆกันเลยบ่ได้ไกลเนาะอ๋อนี่เป็นหอยพระบาท โอ้ทุกคน งามคนเฮ็ด ไปเดี๋ยวเอาออกหล่อต่อ เห็นเดี๋ยวพอมันมาหดลงไม้ เพิ่นเฮ็ดงามไป ศิลปะการตกแต่งต่างๆ เฮ้ย เดี๋ยวออกไป ทางด้านนอกเนาะจะปิดคลิปอยู่บริเวณทางด้านหน้าของ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลย ตอนนี้พาทุกคนขี่รถอ้อมได้นี่ อ้อมก็คือ อ้อมพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ธาตุหลวงเวียงจันทน์ ก็จะจะเปิดให้เขาน้องมองนี่ จะเปิดให้เขาช่วงโมงพอแหละ จะช่วยโมงเข้าการประมาณนี้ อือหือ ไม่ไม่ ถ้าคนทำให้เบิ่งมาจะว่าจะได้ฝาก กดไลค์กด Subscribe ส่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้คลิปต่อไปโอ้ดีดี ขนาดมามองนี่ยังมีอยู่ จะมาขายนกให้ปล่อยนกขายดอกบัวขายไปกราบไปไว้ อุ้ย ขายนก จะเอาไป ตอนแรกสีงามทุกคนสีเหลืองอลามแบบ สะท้อนใส่กับแสงตะเวนเนาะ โอเคนะทุกคน ก็จะพาทุกคนรอประมาณนี้เนาะมื้อนี้ สำหรับใครที่เพิ่งมาจุดนี้ก็ฝากอีกท่านหนึ่งกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อ เป็นกำลังใจให้เราได้คลิปต่อไปได้เนาะ ขอปิดซ้ำนี้แล้วทุกคน โอ้เราลืมบอก จะมีรูปปั้น อ่าเจ้าชนะเทธาอยู่นี่เนาะ